เน
ฮะ
ช่วงนี้แกว่างปะ
ก็ว่างๆอะนะ
ไปสยามกันไหม
ไป
ฮะ
ไปเลย
ไปสยามอะมันไม่ได้ประโยชน์ เราจะต้องทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์
จริง
มันมีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งเว้ย
กิจกรรมอะไร
ท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร One and Only มันง่ายนะเว้ยแก
ยังไงอะ
คือแบบว่าประมาณว่าให้เราคนไทยใช่ป่ะแบบอัดคลิปหนึ่งนาทีอย่างเงี้ยทำอะไรเกี่ยวกับวิถีไทยอ่ะเช่นว่า ฉันจะร้อยพวงมาลัยประเด็นมันไม่อยู่ตรงนั้น
ตรงไหน
ประเด็นมันอยู่ที่ของรางวัลเอ้ย
หรอคืออะไรอะ
เงินสดพร้อมกับที่พักมากกว่าเจ็ดแสนบาท
โอ้
โอ้โห เนชีวิตนี้กูกับมึงไม่มีทางได้ไปแน่นอนขำอะไรอัน ขำหรือไอ นี่กูซีเรียสนะนี่จะบอกที่กูซีเรียสนะเนี่ย
ชีวิตนี้นะไม่มีทางเงินได้ถึงเจ็ดแสนบาทหรอกจริง
เอ อ จะบอกว่าอัปโหลดมาที่นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอททัวริซึมไทยแลนด์
ๆยอด
ดอท โอ อาร์ จี สแลช ดิสคัฟเวอร์ Thainess ไปทำกันไหมเน่
หรอแล้วมีที่ติดต่อทางอื่นไหมอะ
มีติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์บริการความช่วยเหลือท่องเที่ยวทททหรือว่าเธอเที่ยวไทยนั่นเองออกไม่ใช่หรอกหนึ่งหกเจ็ดสองสามารถเราสามารถไปโหลดได้ แล้วเราจะอัดคลิปอะไรเดียวแก้ผ้าดีไหมเธอ
นวดแผนไทยไหม
หนังหน้ามึงนวดเป็นนั่นเหรอเน
อ๋อ
ไม่น่าจะเป็นหมอนวดใช่ไหมล่ะ
ใช่ โอ้ ทำงานอยู่
สั้นๆก็นั่นแหละ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่างเนอย่างเงี้ยพี่ก็เหมือนนะควรจะเป็นแบบว่า มวยไทยเออมวยไทย
โอ้
อย่างอันอย่างเงี้ย แกะสลัก
แกะสลัก
อย่างพี่เนี่ยนะ แน่นอนเลยเป็นอะไรไปไม่ได้
นอกจาก
ลำไทยเก๊ก
นี่คือของไทยเหรอ
มันก็มันมีคำว่าไทยก็ต้องไทยสิ
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเรา ไปอัดคลิปกันดีกว่า
ได้เราจะต้องได้รางวัล
ใช่ อันนั้นวัน
คุณผู้ชมไม่ต้องอัดนะนี่ไม่ได้โฆษณานะ
เฮ้ยอ้าว
เราจะทำเองและคุณ
คุณผู้ชมก็ไม่ต้องอัดหรอก
คุณผู้ชมไม่ต้องทำแข่งกับเรานะ
ใช่ คุณผู้ชม
ก็ได้
เรามาแข่งกันดีกว่า ระหว่างคุณผู้ชมทางบ้านกับเราสองคนดูซิว่า
อ่าใน ในในไลฟ์เก่าไอ้ไอ้ใส่ไลฟ์เก่าอยู่
ใครจะชนะอ่ารีบๆส่งมาแข่งกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มึงมึงมึงกับบัดดี้ปะ
ได้ได้ทักไลน์ไปไป
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่องเที่ยววิถีไทย เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร